วันนี้แดดมันร้อนจริงๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง หมวกนิรภัยสำหรับรถจักรยานยนต์ หรือที่เรียกกันว่าหมวกกันน๊อคนั่นเองนี่อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับนะฮะก็จะเห็นพี่ชายนี่ครับ Shopee Food นี่เขาก็สวมกันนะครับ หน้าที่ของหมวกกันน๊อคหรือหมวกนิรภัยนี่ ก็คือ ปกป้องศีรษะป้องกันเปลี่ยนจาก หนักให้เป็นเบาเมื่อเกิดอุบัติเหตุ อืมหลายท่านก็ใส่หลายท่านก็ไม่ใส่ นะครับก็แล้วแต่จะ เขาเรียกว่ายังไงนะคิดเอานะฮะว่าอะไรมันสมควรที่จะใส่เอาล่ะแล้วทำไมเราต้องใส่หมวกกันน๊อคล่ะนะครับ หมวกกันน๊อคมันมีเอาไว้ คุ้มครองศีรษะ ถ้าเรา ขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างนี้นะครับหรือว่าจะไม่ขับก็ได้นะ แล้วเราเกิดประสบอุบัติเหตุนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ล้มถูกรถชนหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะส่งผลร้ายกับศีรษะของเรานะครับ อ่า ตัวอย่างเช่น ผมรถล้มตรงนี้ใช่ไหมตูมนะครับแน่นอนฮะ ร่างกายของเรา ถ้าเกิดหนักหนาหน่อยก็ แถลงไปกับพื้นนะครับนอนกลิ้งลงไปกับพื้นโอ้ยพี่คนนี้สูบบุหรี่วะ ผมไม่เข้าใกล้นะ ผมไม่เข้าใกล้ครับพี่เขาสูบบุหรี่เหม็นควันนะฮะ ไม่ได้ดัดจริตนะครับแต่บุหรี่มือสองใครๆก็รู้อยู่โคตรอันตราย อ่ะกลับมานะครับกลับมา ถ้าสมมุติว่าผมไม่ใส่หมวกกันน๊อคนะ แล้วคิดดูดีว่าหัวผมจะเป็นยังไง ถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกจริงๆนะฮะ ว่างๆเลยแบบว่าอะไรก็ได้นะครับ ลองเอาเอ่อ วัตถุสักอย่างหนึ่งอ่ะจะเป็นพลาสติกก็ได้นะครับจะเป็นแท่งพลาสติกอะไรก็ได้ เอาไปถูกับพื้นคอนกรีตดูนะครับ อ่า หรือจะเอาอะไรก็ได้นะที่มันแบบแข็งๆหน่อย นะฮะลองไปถูกับพื้นพลาสติกดู อย่างเช่นตัวอย่างเช่นอ่ากลวยอันนี้ก็ได้นะครับ เอาไปถูดูแล้วก็ดูความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากการถูนะฮะ นั่นคือพลาสติก แล้วถ้าเป็น หัวเราล่ะ นะครับถ้าเป็นหัวเราล่ะเป็นศีรษะของเราล่ะ มันจะเป็นยังไง นั่นแค่แรงถูด้วยมือแล้วถ้าเป็นแรงที่ด้วยความเร็วสมมติห้าสิบเจ็ดตอนนี้อาตีเป็นหกสิบแล้วกัน เนี่ยสมมติว่าเป็นความเร็วหกสิบ แล้วผมไม่ใส่หมวกแล้วผมกลิ้งลงไปหัวผมถูกับพื้นนะครับ คิดดูว่ามันจะเป็นยังไงแรงกระแทกความเร็ว และหลายๆอย่างนะครับ คิดดูว่ามันจะเป็นอย่างไร <laughs> ผมบอกเลยนะครับว่ามัน มันโคตรอันตรายมันโคตรอันตราย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีหมวกกันน๊อคนะครับ ถึงแม้ว่าหมวกกันน๊อคจะไม่ได้ช่วยชีวิตเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันเปลี่ยนจาก อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นน่ะให้หนักเป็นเบาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า เปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบานี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หมายความว่า มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรมาคุ้มครองกะโหลกคุ้มครองศีรษะของเราจริงไหม หมวกกันน๊อคนะครับหมวกนิรภัยเนี่ย ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อป้องกันตำรวจนะครับ บางคน หิ้วหมวกกันน๊อคมาเลยใส่มือเนี่ยแต่ไม่ใส่นะฮะ แล้วก็ถอดหมวกกันน๊อคหิ้วกับมือขับรถไป พอเหมือนกับว่าเอ๊ะจะเจอไฟแดงจะเจอด่านเอาหมวกมาสวม และพอขับเลยไปถอดหมวกกันน๊อคออกเฮ้ยมันคืออะไรวะ นะฮะ หมวกกันน๊อคไม่ได้มีไว้กันตำรวจนะครับให้เข้าใจเสียใหม่นะ <laughs> เออจริงๆนะครับผมเห็นหลายคนแล้วนะฮะ นี่นะครับก็อย่างที่เห็นนะว่าทุกคนก็ใส่กันส่วนคนที่ไม่ใส่บอกเลยนะครับ ถ้าพลาดถ้าพลั้งขึ้นมานะครับโอกาสตายโอกาสบาดเจ็บ มีมากกว่าคนที่สวมหมวกกันน๊อคนะครับถ้าคนไม่ใส่อ่ะมีมากเลยนะ ยกยกเว้นเสียแต่ว่าท่านจะล้มแล้วหัวท่านไม่ลงพื้นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ นะครับอาจจะเป็นแขนเป็นขาลงนะครับแต่ถ้าหัวไม่ลงก็โชคดีไปนะครับ แต่ใครจะรู้หรอว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้ว มันจะไม่ส่งผลกระทบกับหัวกับศีรษะของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่มีใครสามารถที่จะควบคุมอุบัติเหตุได้นะฮะ ยกเว้นว่าจะ เทพจริงๆนะครับเทพจริงๆอย่างเช่น โอ้ฉันล้มแล้วฉันจะต้องเอาโน่นเอานี่ดันกันศีรษะฉันไว้ อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นเสี้ยววินาทีนะครับ ถ้าคนที่ดูวิดีโอใน YouTube นะฮะก็อาจจะเห็นวิดีโออุบัติเหตุมามากมายแหละนะครับก็อาจจะว่าเอ้ยมันก็ มันก็พอจะรับมือทันนี่หว่านะครับแต่พอเอาเข้าความจริงนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งตัวและคาดไม่ถึง ก็คิดดูนะครับอืมหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะอุบัติเหตุทำไมคนใน YouTube ไอ้ ก็คือหมายความว่าคนขับ ที่เกิดอุบัติเหตุในในวิดีโอที่เราดูอยู่เอ๊ะทำไมเขารับมือไม่ทันทำไมอย่างงู้นอย่างนี้มันน่าจะรับทันนะครับแต่เอาจริงๆไม่ทันนะ มันยากนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ในบางกรณีนะ แล้วที่ผมพูดมาก็คือ มันพูดพูด <laughs> พูดง่ายๆก็คือ มันตั้งหลักไม่ทันหรอกนะครับอุบัติเหตุนะ เออไฟ เขียวยังโอเคใช่ผมเห็นไฟสัญญาณเอ่อคนข้ามมันกระพริบนะครับ อ่ะมาต่อนะครับ แล้วในเมื่อเราตั้งตัวไม่ทันนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอุบัติเหตุได้ หมายความว่าจัดท่าจัดทางอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้พูดถึงใน ทุกกรณีเลยนะไม่ว่าท่านจะอยู่ในสนามแข่งขันหรือจะ บนท้องถนนหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอกาสที่ศีรษะลงพื้นเนี่ยมีสูงนะครับเพราะว่าศีรษะของเรามันสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นะครับ เอาล่ะทีนี้ ถ้าจะถามผมว่าทำไมคนถึงเขาไม่ใส่หมวกกันน๊อคกัน อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับเวลาขับขี่นะฮะเออ เวลาขับขี่ทำไมเขาถึงไม่ใส่กันนะครับแต่ผมเคยได้ยินหลายคนเขาพูดกันนะครับแบบเออแบบ ใกล้ๆแค่นี้ขี่ก็ไม่ได้เร็วเออไม่จำเป็นต้องใส่ไปอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ ทุกเมื่อจริงๆนะครับ ผมจะบอกเลยนี่คือเรื่องจริงนะ นี่คือเรื่องจริงนะครับผมเห็นมากับตาซึ่งเป็นสมัยนานนั่นแหละนะฮะ คนใส่หมวกกันน๊อคนะครับ และกำลังจะสตาร์ทรถนะครับ แล้วยังไงรู้ป่ะเกิดอีท่าไหนไม่รู้นะครับควบคุม เขาเรียกว่ายังไงล่ะขาลอยพื้นหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับแบบว่าเหมือนเหมือนว่าขาเขาจะลื่นนะครับแล้วเขาก็ล้มนะครับปรากฏว่าเขาล้มนะฮะ เออเนี่ยแหละตัวอย่างชั้นดีเลยนะครับ เขาจอดข้างฟุตบาทแบบเนี้ยนะครับเนี่ยจอดในจอดข้างฟุตบาทอย่างเงี้ยแล้วหัวเขาล้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจอดให้ดูผมได้จังหวะจอดแล้ว เนี่ย นะครับ เขาจอดข้างเนี้ยนะฮะแต่ว่าห่างอยู่นะ ห่างอยู่นะ แต่ว่าเขาล้มอ่ะนะครับ แล้วศีรษะของเขาอ่ะลงขอบฟุตบาทอย่างนี้พอดีเลยนะครับปอกเข้านะฮะ เนี่ยข้างซ้ายเขาเนี่ยนะครับผมเห็นกับตาเลยแต่มันนานมาแล้วแหละนะ ล้มคือแบบทิ้งตัวไปนะฮะผมจำไม่ได้ว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ เออน่าจะเป็นพวกรถออโต้ใหญ่ๆอ่ะถ้าไม่ฟอร์ซ่าก็อะไรอย่างเงี้ย X-Max ซึ่งเมื่อก่อนผมไปแม่นรถออโต้ ปัจจุบันก็ไม่แม่นแต่หมายถึงว่าคือเห็นแล้วว่าเป็นรถออโต้ขนาดใหญ่นะครับ คือเขาเหมือนกับขาลอยอะไรนี่แหละนะหรือว่าพื้นมันลื่นนะผมจำไม่ได้ตอนนั้นมันรู้สึกว่าฝนมันจะตกอยู่อะไรเนี่ยนะเออแล้วหัวเขาก็ฟาดตรงเนี้ย ตกเลยนะครับอืม ก็ไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่า เพราะว่าเขามีหมวกกันน๊อคอยู่นะฮะ อ๋อเขารอเราเลย เราไปแย่งเลนเขาจริงๆผมไม่ควรทำอย่างนี้เนาะ <laughs> อ่ะโทษทีโทษที บางทีความร้อนก็ทำให้เราความคิดสั้นความคิดสับสนได้อ่ะกลับมานะครับกลับมา อ้างนู่นอ้างนี่ มา นั่นแหละครับเป็นหนึ่งตัวอย่าง ที่ที่ผมอยากจะบอกว่า หมวกกันน๊อคนั่นแหละครับมันจำเป็นมากๆเลยนะฮะนั่นคือตัวอย่างของรถคันนั้นที่ผมเล่าให้ฟัง ทั้งๆที่เขายังไม่ได้ออกตัวเลยนะครับยังไม่ได้ออกตัวเลย ยังยังไม่ได้ออกตัวเลยนะครับจริงๆ เขาก็เกิดอุบัติเหตุได้นะฮะ หัวฟาด แต่เผอิญเผอิญหมวกกันน๊อคช่วยชีวิตเขาไว้ ไอ้แรงฟาดตอนที่เขาล้มน่ะเท่าที่ผมเห็นนะ น่าจะทำให้เขาแบบบาดเจ็บสาหัสได้อะสำหรับส่วนหัว ไม่รู้ไปล้มมีท่าไหนนะเพราะว่ามันตอนนั้นผมสังเกตอย่างอื่นอยู่นะครับ แต่เผอิญในสายตาน่ะชำเลืองมาเห็นพอดีนะครับ อืมมันอยู่ในช่องวิดีโอเก่าขออภัยที่ผมเอาตัวอย่างขึ้นมาไม่ได้ <laughs> ก็อย่างนั้นนะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เลย อันนี้คือเป็นข่าวมาแล้วนะครับเป็นข่าวมาแล้วจะมีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ จะบอกว่าคุณลุงแก ขับรถก็แบบว่าไม่ไหวก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะคือคุณลุงเขาแบบดูแข็งขันอะไรอย่างเงี้ยนะเออเป็น คือแบบว่า กำลังสตาร์ทรถนะเอ้ยสตาร์ทรถเสร็จแล้วกำลังจะออกจากบ้านนะครับ ออกไปเลี้ยวโค้งปุ๊บนะครับรถเสียหลักยังไงไม่รู้นะหัวฟาดพื้นเสียชีวิตครับ ด้วยความเร็วของรถที่ไม่ได้ถึงยี่สิบเลยนะฮะก็คือ ก็คือออกจากประตูบ้านไปอ่ะนะฮะออกจากประตูบ้านไปแล้วก็ แล้วก็เหมือนกับจะออกจากบ้านอ่ะเออความเร็วอย่างนั้นน่ะความเร็วจะออกจากบ้านน่ะหัวล้มฟาดพื้นนะครับตายหน้าบ้าน น่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับความคิดที่บอกว่าเอ้ยใกล้แค่นี้ไม่ต้องเอาหมวกกันน๊อคไปหรอกนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้อย่างโน้นอย่างนี้นะครับ เป็นความคิดที่ผิดมากๆนะครับอุบัติเหตุมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับที่เราขับขี่นะครับ มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับย้ำนะฮะ ตัวอย่างเช่นบางคนสวมหมวกกำลังจะขึ้นรถนะครับ เดินเดินอยู่ลื่นล้มหัวฟาดก็มีนะครับเอออันนี้ฟังดูแล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงนะไอสิ่งที่ผมเล่าไปเนี่ยนะครับ โอ้ยเล่าผิดเล่าถูกขออภัยด้วยนะผมร้อนมากๆนะครับแล้วก็ คิดว่าสติผมก็ ไม่ใช่เลือนลางหรอก แต่หมายถึงว่าอาจจะเรียบเรียงอะไรผิดอย่างนี้นะแล้วก็คิดคำพูดไม่ทันนะครับผมคิดสดไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับ ก็อยากจะ ให้ทุกคนต้องใส่หมวกกันน๊อคนะครับอย่างเช่นเจ๊คนนี้ถ้าเกิดเจ๊คนนี้ล้มหัวฟาดพื้นมานะครับ ถ้าไม่ตายก็สาหัสนะนะฮะ หรือไม่ก็โชคดีก็ไม่เป็นอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราอย่าไปหวังคาดหวังว่าถ้าเราล้มมาแล้ว เราจะ ไม่เป็นอะไรนะครับหัวเราจะไม่เป็นอะไรอย่าไปคิดอย่างนี้นะครับอย่าไปคิดอย่างนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ อุบัติเหตุเรา เวลาเกิดขึ้นนั้นไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ แต่เราป้องกันได้หรือ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำไว้ดีกว่านะครับอย่าไปอย่าไปปล่อยให้มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเราหรือว่ากับ ใครก็ตามนะครับแล้วคิดจะใส่นะครับนั่นคือความคิดที่ผิดมากๆนะครับ หมวกกันน๊อกหมวกนิรภัยสวมไปเถอะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกครึ่งใบหรือว่าเต็มใบ หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเป็นหมวก กันน๊อกที่ถูกที่เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลบใช่ไหมอ่าหลบที่มันถูกต้องตามกฎหมายมีมอกงมอกอะไรอย่างนี้นะครับ ใส่ไปเถอะนะครับหรือถ้าเกิดแบบ เอ่อเลวร้ายหน่อยก็ ยังไงล่ะไม่มีมอกก็ได้นะครับแต่ขอให้มีอะไรคุ้มหัวกระบาลเรา อันนี้ผมไม่ได้นะผมไปไม่ได้นะไม่งั้นรถทับผมตาย <laughs> นะครับสตินะครับสติอย่าไปมักง่ายนะครับเห็นช่องนิดนึงอย่าไปนะครับ เออ อย่าไปให้ตรวจดูให้แน่ใจก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับประเมินสถานการณ์นะครับ อย่างวิดีโอก่อน ประเมินสถานการณ์นะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับชัดเจนนะฮะอันนี้จอดไหมว่างไปนะครับ อ่าประมาณนี้ นะครับหมวกกันน๊อกนะครับสวมไปเลยนะครับสวมไปเลย ไม่ต้องไปคิดว่ามันเอ๊ะสวมหมวกกันน๊อกแล้วมันไม่เท่ไม่เห็นหน้าตานะครับ อย่างโน้นอย่างนี้ ให้ทางเขาก่อน เท้าคนข้ามทางเอ้ยเท้าคนข้ามถนนแตะพื้นแตะไอ้ทางม้าลายเมื่อไหร่สิทธิ์ของเขานะครับสิทธิ์ของเขาเลยเราต้องให้เขานะครับ อ่ะ ก็นะครับเอาเป็นว่าไม่อยากให้มันมีเหตุสลดอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับในปัจจุบันนี้นะครับสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหนังสือพิมพ์ข่าวบลาบลาโน่นนี่นั่นทางทีวีนะครับ อุบัติเหตุหลายอย่างหลายกรณีเหลือเกินนะครับ ที่เกิดอุบัติเหตุมาแล้วตายหัวแตกตายอะไรอย่างนี้นะครับ อืม แบบว่าทางรถจักรยานยนต์นะนะเออนะฮะ ผมเห็นหลายคนเลยไม่ใส่หมวกกันน๊อคนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่นะครับเออทั้งทั้งที่ชีวิตของเรานี่โคตรจะสำคัญนะครับ จริงอยู่ว่าการที่เราขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนนเนี่ยชีวิตขาข้างหนึ่งเราเนี่ยอยู่บนความตายแล้วนะครับให้คิดอย่างนี้เลยนะเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อครึ่งหนึ่งขาข้างหนึ่งของเราเนี่ยอยู่บนความตายเนี่ย เราต้องระวังให้มากๆนะครับอะไรที่มันป้องกันตัวเองได้ก็ทำไปเถอะนะครับ หรือว่าใครแบบว่าโอ๊ยฉันไม่อยากเกิดอุบัติเหตุบนรถจักรยานยนต์ นะครับก็ไม่ต้องขี่ไม่ต้องโดยสารนะครับ นะฮะอันนั้นคือร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับอาจจะไปเกิดอย่างเหตุ อาจจะไปเกิดอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าพูดถึงโจทย์รถจักรยานยนต์นะครับเราก็ ถ้าเรามาถ้าเราต้องใช้เรามีความประสงค์ที่จะใช้นะครับ มันก็ควรจะทำ ป้องกันตัวเองให้มากที่สุดใช่ไหม ผมควรจะไปเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ให้หมักสีดาคนนี้ไปก่อน ตรวจดูมีทิ่มมาไหมไม่มีไปนะครับ อ่ารู้สึกตรงนี้มุมอับนะมีไหมมีไหมดูก่อนดูก่อน เออไม่มี ไว้ใจไม่ได้นะครับที่นี่นะฮะ ไม่ใช่แค่ที่นี่หรอกที่ไหนก็ไว้ใจไม่ได้แหละขับรถนะครับ ดูให้ละเอียดเรียบร้อยนะครับ ยิ่งรถเราแพงๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องระวังนะครับ เออพูดถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกเนาะไม่ว่าจะรถอะไรก็ตามนะครับควรระวังให้หมดนะเออ <laughs> ผมนี่ก็ พูดผิดพูดถูกนะ ขโมยได้ไหมเนี่ย <laughs> ขี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็นข่าว ขี่บิ๊กไบค์ขโมยมะนาว ไม่มีลงนะไม่มีลงนะโอเคเยี่ยม ก็อย่าลืมนะครับหมวกกันน๊อคนะครับสวมเถอะครับสวมเถอะ จะเป็นครึ่งใบจะเป็นราคาหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนก็ใส่ไปเถอะนะครับใส่ไปเถอะดีกว่าไม่มีนะครับ แต่ว่าเสริมนิดนึงนะครับหมวกกันน๊อคที่คุณภาพดีๆที่ราคาแพงๆนะครับ มันย่อมมีความ อ่า อะไรเรียกอะไรเรียกเรียกอะไรดีสมรรถนะคุณภาพนี่มันก็ มันคือมันต้องดีกว่าของราคาถูกอยู่แล้วนะครับนี่เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ หมายถึงว่า โจทย์ส่วนใหญ่นะเออนะครับ ก็ขอให้สวมใส่ก็แล้วกันนะครับ อ่าเหม็นบุหรี่เจ๊คนนี้วะ <laughs> ผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่นะครับ ตั้งแต่เล็กจนโตไม่สูบบุหรี่ เหล้าก็เลิกมาแล้วเหล้าก็เลิกมาสิบเอ็ด สิบสองปีแล้วมั้ง นะครับโดยประมาณ เลิกถาวรเลยไม่กินไม่ดื่มไม่สูบไม่อะไรทั้งนั้น เอ้ยไม่กินไม่ดื่มไม่สูบ นะครับสแต็กอย่างเดียว สแต็กข้าว <laughs> แล้วก็ขนมแค่นั้นแหละชีวิต อ่ะครับหมวกกันน๊อคนะครับ หมวกนิรภัย ไม่ได้มีไว้ป้องกันตำรวจแต่มีไว้ป้องกัน ศีรษะ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันก็เปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบาได้ แน่นอนนะครับจริงอยู่ว่ามันอาจจะไม่ป้องกันส่วนคอของเรานะครับแต่ว่า มันก็ป้องกันตั้งแต่อะไรก็ตามที่มันครอบอยู่นะ สวมเถอะครับสวมเถอะผมเห็นอุบัติเหตุมาเยอะจนเอียนละ เอียนจนคิดว่าเฮ้ย ทำไมเรื่องง่ายๆแค่นี้ คิดกันไม่ได้วะเออจริงๆจริงๆนะครับจริงๆไม่รู้ทำไม จะอ้างว่าไม่มีเงินซื้อมันก็ไม่ใช่นะครับนี่มันคือเรื่องระดับชีวิตเลยนะ เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อน ที่จอดของเรา ผมได้หนึ่งละตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้สามารถเหยียบ พี ซี เอ็กซ์ ได้นะครับแต่ตรงนี้คนไม่น่าจะจอดเพราะว่ามันเปียก ถ้าเหยียบตรงนี้นะ ผมเหยียบ พี ซี เอ็กซ์ คันนี้ดีไหม แต่เหยียบ พี ซี เอ็กซ์ คันนี้ง่ายกว่า โอเค วางแผนเสร็จนะครับเรามีหลายที่เลย ก็ ก่อนที่จะเอารถเข้ามาที่จอดที่นี่ต้องไปวางแผนข้างในก่อนนะครับ ผมไม่ใช่พวกที่ ขี่ดุ่มๆเข้ามาแล้ว เอ้าจอดไม่ได้อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับผมจะมาดูผมจะมาอ่านเกมก่อน สองคันวะ ไม่รู้เขาจะจอดยังไง แต่ยังไงก็ตามนะครับที่จอดเราเหลือๆข้างใน สบายหรือ ยังไง เขาไม่เข้าลึกหรอกอืม อ่ะ อ่ะ พูดถึงเรื่องของหมวกกันน๊อคมันก็จบเพียงเท่านี้นะครับอ่า พี ซี เอ็กซ์ ผมโดนจองไปแล้ว ไม่เป็นไร ผมมีแผนอื่น <laughs> ตรงนี้คงไม่เอานะ นี่ อ้าว เออขาตั้งหาย <laughs> เรื่องของขาตั้งนะครับอย่างที่ผมเคยย้ำไปนะครับ มาแถมหน่อยแล้วกัน จะตั้งรถนะครับ ต้องเห็นกับตาว่าขาตั้ง มันอยู่ในตำแหน่งที่ควรแล้ว แล้วค่อยทิ้งลงสายตาต้องอยู่กับขาตั้งจนกว่า เท้าเขาเรียกอะไร รองเท้าแล้วกันมันจะแตะพื้น และตั้งรถได้อย่างมั่นคง นั่นคือจุดที่เราควรจะปล่อย ปล่อยรถได้ ผมไม่ใช่คนที่แบบว่า แบบเออตั้งรถมาอย่างนี้ เออไม่มอง ไม่ไม่ได้มองเอาขาตั้งลง คิดว่าขาตั้งลงแล้วก็ตั้งเลย อย่างนี้ ไม่ใช่นะครับผมจะเป็นพวกที่ต้องเห็นกับตาว่ามัน ตั้ง อย่างที่ควรจะเป็น นะเพราะหลายคนนี่แหละใช้คำว่า ไม่ได้ดูอะไรนี่แหละ <laughs> ล้มแปะมาหลายคนละ เพราะอะไร เพราะอะไรหลายคนไม่ได้ดูว่าพื้นที่ตั้งเนี่ยเป็นอย่างไร ขาตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือไม่ ขาตั้งดีดกลับหรือเปล่าไม่ได้ดูครับ บางคนเตะขาตั้งลงปุ๊บใช่ไหม ไม่ได้ดูเลยว่าขาตั้งตัวเองดีดขึ้นไปนะครับดีดกลับคืน อ่าแล้วก็ ทิ้งน้ำหนักรถ ลงไปพี่ดุลสวัสดีครับ ก็เรียบร้อยนะฮะก็ล้มไป เป็นบทเรียน ที่ แม่งไม่ควรเกิด <laughs> อย่าว่านะครับ บางคนไม่เจ็บไม่รู้ ส่วนผมอะเหรอ ผมไม่เคยล้มอย่างนั้นหรอกนะ แต่ผม ก็มาไล่ดูว่าเอออะไรบ้างที่มันควรที่จะ ไม่เกิดขึ้นกับเรานะอะไรควรที่จะเป็นบทเรียนก่อนที่จะ มี อุบัติเหตุเกิดขึ้น <laughs> ทีนี้เราก็จะห่มผ้า ไอ้ผ้านี้ กันรอยนะครับไม่ได้กันแดดกันฝนอะไรทั้งนั้นเฮ้ยกันแดดกันอยู่ดิ แต่ว่า เออ โอ้ไม่ได้ขัดเลยครับพี่ ใช้อย่างเดียว <laughs> เต็มที่ก็น้ำมันโซ่ลมแค่นั้นครับ เฮ้ย พี่ดุลเขาบอกว่าเออเรา ขัดเงารถหรือเปล่านี่นะฮะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ขัดเลยนะครับ <laughs> จะว่ายังไงดีฮะ ผมเป็นพวกที่ ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดรถสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะดูแลเสียมากกว่า ดูแลอย่างเรื่องเอ่อ น้ำมันเครื่อง นะครับก็มันเช็คสม่ำเสมอ นะครับเพราะว่าบทเรียนจาก Ninja สี่ร้อย เกือบทำให้เราได้ ซ่อมรถหนักแล้ว <laughs> เรื่องของน้ำมันเครื่องขาดนี่แหละ แล้วก็ดูเรื่องของโซ่สเตอร์นะครับ โซ่เป็นไงบ้างแห้งหรือยังอืมนะฮะ แล้วก็แรงดันลมยางปกติไหม ถ้าตรวจสอบบ่อยๆเราก็จะรู้ได้ว่ารถเรายางซึมหรือเปล่านะครับ ส่วนคันนี้นะ ใช้มาสมบุกสมบันก็ ยางยังไม่ซึมเลยนะครับ บางทีผ่านไปสองอาทิตย์เนี่ยนะขัดทุกวันอย่างที่เห็นเนี่ย ลมหายไปแค่หนึ่งบาร์ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังแต่ส่วนใหญ่ล้อหน้าจะหายเยอะกว่า อืมอย่างเช่นสองอาทิตย์เนี่ย รถคันนี้ล้อหลัง แรงดันลมหายไป หนึ่งบาร์นะครับหนึ่งหนึ่งหน่วยแล้วกันนะเออล้อหน้าจะหายไปสักหนึ่งครึ่ง หน่วยเป็น พี เอส ไอ อะนะ เท่าที่ผมใช้ ไอตัวเติมลมอ่ะโอเคนะครับเรื่องของหมวกกันน๊อคนะครับ อยากให้ปฏิบัติกันอย่างจริงจัง และใช้งานอย่างถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าบางคนแบบ ใส่หมวกกันน๊อคเต็มใบแต่แบบใส่เหมือนไม่ใส่นึกออกไหมใส่แบบครอบๆเนี่ยใส่เหมือนใส่เหมือนหมวกแก๊ปนะเออพอล้มมาแล้วไงครับ หมวกกันน๊อคหลุดไปแล้ว แล้วตัวเราลงพื้นหัวเปล่าๆถูพื้น อืมนะครับมัน มันใส่ก็เหมือนไม่ใส่อ่ะดีไม่ดีไอ้หมวกกันน๊อคนี้กลิ้งไป บนถนน นะครับมอไซค์คันอื่นเหยียบล้มอีก <laughs> เออนะครับมันมันหลายทอดนะครับมันหลายทอดนะครับอย่างที่ผมเคยพูดใน เรื่องเล่าบนหลังรถเมื่อวานนี้นะครับก็คือวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาใช่ไหม อ่ายี่สิบสี่เมษายนสองห้าหกหกเนี่ยที่ผ่านมาผมพูดเรื่องของเอ่อ การ การกระทำทุกอย่างของเรานะครับไม่ว่าจะของอะไรก็ตามนะ มันมีผลตามมาเสมอนะครับอย่างเช่นที่ผมบอกไปว่า ใส่หมวกกันน๊อคเต็มใบใส่เหมือนไม่ใส่อะใส่แบบครอบๆอะใส่ไม่ได้แบบปกป้องคางอะไรเลยแค่นั้นนะฮะ ใส่เหมือนใส่หมวกแก๊ปมานึกออกไหมเออนะฮะแล้วถ้าเกิดล้มมานะครับไอ้หมวกกันน๊อคมันไม่ได้ป้องกันเราเลยนะครับมันจะกลิ้งไปก่อนเลยเวลาเราล้มนะนะแล้วไอ้หมวกกันน๊อคเนี่ยอาจจะกลิ้งไปโดนอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นกลิ้งไปที่อื่นแล้วรถมอเตอร์ไซค์คันอื่นมาเหยียบซ้ำล้ม หรือ ไปโดนรถยนต์คันอื่นรถยนต์คันอื่นมาชนหมวกกันน๊อคคันนี้กลิ้งไปโดนคันอื่น กระเด้งไปกระเด้งเรื่อยๆก็มีนะครับเพราะว่าแรงชนของรถนะครับแรงชนนะ กระเด้งเลยนะครับ อืมอยากจะให้นึกถึงสิ่งที่มันตามมาแบบลึกๆนะครับอย่าไปคิดลวกๆนะครับเออ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้เอาก่อนไปอย่างเช่นเราปาดหน้าใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไอ้คันที่โดนเราปาดหน้าเนี่ยเขาตกใจเขาเบรกกระทันหันปุ๊บเบรกกระทันหัน ไอ้คันที่เบรกกระทันหันแล้วมีคันที่ตามมาอีกคันหนึ่ง ที่ตามมา ต่อท้ายรถที่เราปาดหน้า ไอ้คันนั้นก็เบรกไม่ทันเบรกกันเป็นทอดๆนะครับถ้าไม่ชนก็ดีไปถ้าชนก็ชนกันเป็นทอดๆนะครับโดยที่เหตุเกิดจากเราไปปาดหน้าเขาแค่คันเดียว แค่เสี้ยววินาทีแค่หนึ่งวินาที นะครับบางทีกระทำการกระทำเล็กน้อยเนี่ยส่งผลตามมาอย่างใหญ่หลวงมากๆโดยที่เราไม่รู้นะครับ ตัวอย่างเช่นอีกตัวอย่างหนึ่งเลยสมมุติว่าเราเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมนะครับอุบัติเหตุที่เราเห็นอยู่บนท้องถนนนะครับเกิดณตรงนั้นน่ะ มันเป็นความเสียหายแค่เหมือนภูเขาน้ำแข็งเราจะเห็นแค่ยอดใช่ไหมแต่หลังจากนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นครับเราบาดเจ็บเราทำงานไม่ได้ เราอย่างงู้นอย่างนี้เราขาดรายได้รถก็ต้องซ่อมในคู่กรณีเราก็ต้องชดใช้ถ้าไม่มีประกันหรือมีประกัน นะครับอาจจะต้องชดใช้อย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหตามมาสารพัดซ่อมซ่อมรถอาจจะ ซ่อมเยอะซ่อมน้อยนะครับหรือบางคนบางคันซ่อมไม่ได้เลย นะฮะต้องซื้อรถใหม่โอ้โหมัน นั่นนะครับ ไออุบัติเหตุหลังจากที่เราเห็นณขณะนั้นนะ หมายถึงผลกระทบนะนะครับ มันเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้น้ำที่เราไม่เห็นน่ะ โอเค ยกตัวอย่างมาเยอะเลยแล้วก็พูดเยอะด้วยนะครับก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้หมวกกันน๊อคนะครับสวมใส่ด้วยนะครับสวมใส่ จริงๆสวมใส่ ให้สวมใส่จริงๆเหมือนที่มันควรจะเป็น เพื่ออะไรเพื่อตัวเราเองนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ อ่าร้อนจังเลย